สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็ วันนี้วันที่อะไหรวันที่3เนาะเราทำเฮ้ยวันที่2นี่หว่า วันที่2วันที่2วันนี้วันที่2นะ เดี๋ยวพาดูงานนะที่โคราชอำเภอเมือง บ้านอะไรนะบ้านอะไร บ้านบึงสารนะบ้านบึงสาร บ้านบึงสารตำบล มะเริงตำบลมะเริงบ้านบึงสารนะตำบลมะเริง บ้านบึงสารหมู่5อ๋อ เดี๋ยวพากลับกล้องดูนะวันที่2ว่าได้อะไรบ้างนะ อ้าว ดูกันต่อ นี่นะ ภาษีก็ถ่างเรียบร้อยแล้วเหลาเรียบร้อยนะเจาะรูไว้เรียบร้อยนะฮะตามสไตล์สายกระเด้ง คันนี้โปรเจกต์ก็ทำเป็น12 ล้อนะฮะ12 ล้อ ก็วันที่2ก็รื้อหมดแล้ว เจ้าชุดซีรีส์700ก็รื้อแล้วแต่หัวนี้เวลาผมประกอบเสร็จเป็นคันแล้วเนี่ย พวกข้างหน้าพวกกระจกหน้าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ใส่นะมันก็อาจจะได้ไม่ได้เป็นทรงรถ สักเท่าไหร่เพราะว่า ลูกค้ารื้อทำสีไงแล้วก็จะมีข้างบน ชายกระจกเขาถอดกระจกออกเพราะว่ามันผุหน่อยนึงเขาก็ถอดปะผุนะ ก็คือผมทำให้แค่ขับได้แล้วใส่กันชน ฝากระโปรงอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้น่าจะใส่เพราะว่าช่างสีจะต้องทำนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คันนี้ต้องมี1 อาทิตย์แน่นอนเลยนะวันนี้เข้าสู่วันที่2แล้ว ก็ตีไว้7 วันนะ แล้วมาดูกันว่า7 วันนี้ผมจะเสร็จไหมคันหน้าก็มาแล้วนะฮะ มาแล้วสั่งไว้คัน1คัน2รถขนส่งมาเรียบร้อย วันนี้ก็เหลือของอีกหลายอย่างนะที่สั่งจากกรุงเทพยังมาไม่ถึงนะวันนี้ก็มีแหนบคัน2มาแล้ว แหนบจะไม่เหมือนกันนะคัน1คัน2นะมันจะเป็นของมันเลยหูมันก็จะยื่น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 หุบหุบไม่เหมือนกันนี่ จะเป็นหูหลังคัน2นะ นี่หูหน้าคัน2มันก็จะเป็นเอี้ยวๆโหนกๆคือว่าพอกระซีมันจะต้องมาเกาะตรงถ่างพอดี พอมาเกาะตรงถ่างปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมีองศาของมันที่จะได้ตรงนะ ก็คือเกาะทางด้านนี้ เกาะทางด้านนี้นะฮะ เพราะจะใช้หูแหนบตรงๆเลยไม่ได้เพราะกระซีเราไม่ได้ตรงไปเลยนะครับ มันก็จะมีหูแหนบของมันอยู่ นี่ผมก็ไล่มันหมายก็ไล่กำลังเลาะที่เอาเหล็กที่มันติดมาออก นะก็เดี๋ยวจะไป mark รูไว้เจาะ พอกล่าววันนี้เจาะหูนงหูแหนบอะไรเสร็จตรงนี้ก็ไล่ประกอบนะ ไล่ประกอบแหนบช่วงล่างก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว บ้านบึงสารบ่ บ้านบึงสาร ตำบลมะเริงบ้านบึงสารหมู่ 5นี่นะเช้าวันที่2ก็ไม่เช้าแล้วล่ะช่วงบ่ายๆนะฮะ
ตำบลมะเริง
เขียวจังหวัด
ช่วงบ่ายๆนะครับอยากทำงานไวงานเร็วนะซีรีส์700นึกถึงได้เลยช่างบอยปทุมธานีนะครับ ชื่อนี้ชื่อเดียวบอกได้เลย ท่านจะได้ ไม่รู้ล่ะว่าผมทำกันมันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรแล้วก็เยอะแล้วด้วย มันก็เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญงานแน่นอนนะฮะ ก็เอาตรงนี้มาตัดสินกันดีกว่านะครับ ก็ไม่มั่วแน่นอนนะ แรกๆก็อาจจะมั่วก่อนนะฮะคนเรามันไม่ได้เป็นจากท้องพ่อท้องแม่มานะแต่เวลาเราทำแล้วแล้วเราใส่ใจกับมันเนี่ยมันก็ จะเกิดผลตามหลังมานะครับ งานก็จะไวขึ้นเข้าใจงานมากขึ้นนะฮะ อะไรดีไม่ดีเราก็จะ ปรับปรุงแก้ไขไปนะครับ ก็นี่วันที่2บรรยากาศงี้เลยเนี่ยก็เตรียมทาสีเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ใส่เฟรมหน้าแล้วเนี่ยเฟรมหน้าก็อยู่นี่นะทำความสะอาดไปแล้ว นี่อะไรที่มันจะทับกันนะอะไรอะที่เหล็กที่มันจะทับกันมันจะทาด้านในไว้ก่อนทุกชิ้น นะเพื่อไม่ให้เกิดสนิมให้เกิดน้อยมากที่สุด
มะเริง
นะฮะ
ละเริง
รถคันนี้นะ ตกน้ำนะถนนมีให้วิ่งไม่วิ่งไปวิ่งลงบ่อนะจมมิดเลย จมมิดเลยจมมิดแล้วก็ ที่เครื่องมันพังเนี่ยเพราะว่ารถมันสตาร์ทอยู่ นะฮะ รถมันสตาร์ทอยู่ รถสตาร์ทอยู่ช่วงลงแมคโครพอดีใช่ไหม ลงช่วงลงเครื่องจักร ก่อนจะขึ้นรถแมคโครนะก่อนจะขึ้น
ทิ้งไว้
ติดเครื่องทิ้งไว้ติดเครื่องทิ้งไว้นะ แล้วเขาก็ล็อกเบรกไว้ ล็อกเบรกไว้นะฮะ ติดเครื่องทิ้งไว้หันมาอีกทีรถอ่ะมันไหลไปเองมันไหลลงบ่อหน้างานมันจะเป็นบ่อน้ำลึกด้วย ลงไปมิดเลยนะถ้าไม่มีหางตัวเนี้ยโผล่มาเนี่ย ไอหางสองหางเนี่ย โผล่มาแค่ปลายบนหน่อยเดียวนะ ปลายบนหน่อยนอกนั้นมิดหมดเลยนะมิดทั้งคันน่ะ เจ้าของหันซ้ายหันขวาไม่เห็นรถนะเดินไปดูที่บ่อน้ำเห็นมีรอยล้อไป เห็นแต่หางเนี่ยโผล่มานิดเดียวเองนะประมาณเนี่ยแหลมๆตรงนู้นน่ะ นะฮะ แล้วทีนี้มันไหลได้ยังไงนะมันไหลได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวเจ้าปัญหานะ อ่ะมาดูกันต่อก็นี่นะฮะ ตัวนี้นะถ้าเสียมันก็จะไม่ล็อกนะครับเสียมันจะไม่ล็อก นี่คือตัวนี้ถอดออกมาแล้วเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างเลยนี่นะ ฝั่งนู้นก็เป็นสีดำซื้อร้านเดียวกันแต่คนละสี ก็ต้องเอานะแต่รุ่นเดียวกันนะฮะรุ่นเดียวกัน ผมก็เปลี่ยนให้หมดระบบเบรกเดี๋ยวเดินให้ใหม่นะ ของผมล็อกไม่มีไหลแน่นอน แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง ที่มันล็อกช้า พอมันล็อกแล้วมันล็อกช้ามากเนี่ยคือนี่ไงรถทั้งคันนะ รถคันนี้ที่ผมรื้อออกมานะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว เนี่ย อย่าหาทำนะผมบอกเลย อันนี้คือรถเนี่ยเขาเจ้าของก็ไม่รู้ไปซื้อมานะฮะไปซื้อมา เนี่ยผมรื้อมารถทั้งคันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ของผมนะใส่ไปต้องมีถึง4ลูกนะฮะ4ลูก อันนี้มีตัวนี้ตัวเดียว ไม่ต้องสืบเลย นี่นะฮะตัวการทำให้เสียเงินหลายแสนนี่นะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะแต่ของผมเดี๋ยวทำให้ จบเจ้าไม่เล่าหรือแน่นอน เดี๋ยวมารอชมกัน เครื่องก็พังนะ เพราะว่าเพราะรถจมน้ำเนี่ยเครื่องมันติดอยู่อะ เครื่องมันสตาร์ทอยู่ทีนี้ไอดีมันก็ดูด อากาศทีนี้พอดูดพอตกน้ำไปปุ๊บมันก็ดูดน้ำเข้าไป ไปอั้นหัวลูกสูบนะก้านเกินโคตรหมดน้ำมันเครื่องทะลักออก ท้ายกงท้ายเกียร์หมดนี่นะฮะ เครื่องน็อกไปเรียบร้อยนะครับ จมน้ำ แต่ไม่ขายนะเจ้าของขายไปหมดแล้ว ขายแยกเป็นอะไหล่ไปแล้ว ทั้งหมดหัวด้วย นะฮะ หัวด้วย อุปกรณ์ภายในก็เยอะอยู่นะ ผมรื้อออกมาเนี่ย แต่รถคันเดียวรถนี่นะ มีซาลาเปาลูกเดียว แล้วคุมทั้งหมดเลย ถึงว่าเบรกมันไม่ค่อยดีแล้วก็เบรกไม่ค่อยล็อกช้าด้วย ก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะ วันที่2ก็นี่เดี๋ยวเตรียมจะใส่นี่ก็แล้วเดี๋ยวผมก็จะไล่ ไป mark หูแหนบนะพอดี ช่วงรอหัวแก๊สเมื่อกี้ก็ทำคลิปให้ดูเลย ก็ อยากได้งานไวงานเร็วก็นึกถึงช่างบอยปทุมธานีนะครับ รับทำถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม